คุณมีความฝันไหม ความฝันของคุณเป็นอย่างไร บ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไหร่ สัก5 ล้านได้ไหม รถในฝันของคุณล่ะ แล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่ บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิด แต่เครื่องมือที่ใช้ต่างหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณ เอวนายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดยวิสัยทัศน์ของท่านประธาน สุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนายขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืน และสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิก เอวนายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน 3-5 ปี ด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า 1 ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อย โดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้ว ทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ 100-120% หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้า คุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินค้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อรายได้ของคุณ เมื่อคุณซื้อสินค้าสะสมคะแนนครบ 300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็น Supervisor เมื่อสะสมครบ 1,500 PV จะเป็น Manager และเมื่อสะสมครบ 3,000 PV จะเป็น Leader คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ 3,000 PV เพื่อเป็น Leader หรือจะซื้อ 3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้ รายได้จากช่องทางแรก รายได้โบนัสค่าแนะนำ คนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 1 คนที่ Gen 1 แนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 2 และคนที่ Gen 2 แนะนำเข้ามาก็จะเรียกว่า Gen 3 เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ 300 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง Supervisor คุณจะได้รับโบนัส 100% จาก Gen 1 ที่คุณแนะนำเข้ามา ส่วน Gen 2 และ Gen 3 คุณจะยังไม่ได้รับโบนัส และถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ 1,500 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง Manager คุณจะได้รับโบนัส 100% จาก Gen 1 และ 10% จาก Gen 2 ส่วน Gen 3 คุณจะยังไม่ได้รับโบนัส และถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ 3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง Leader คุณจะได้รับโบนัส 100% จาก Gen 1 10% จาก Gen 2 และ 10% จาก Gen 3 ช่องทางที่ 2 โบนัสบริหารทีม บริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีก โดยไม่จำกัดจำนวนชั้น ยกตัวอย่าง ภายใต้องค์กรของคุณ ฝั่งซ้ายมีคะแนน 100,000 PV ฝั่งขวามีคะแนน 150,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่า เราเรียกว่าทีมอ่อน ยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่า เราเรียกว่าทีมแข็ง และเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณ โดยทีมอ่อนจะคูณด้วย 60% จะเท่ากับ 60,000 บาท ส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไป รายได้ข้อต่อมา โบนัสแมทชิ่ง คิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของ Gen 1 Gen 2 Gen 3 ชั้นละ 10% ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Gen 1 มีรายได้ 60,000 บาท เราจะมีรายได้ 6,000 บาท ถ้า Gen 2 มีรายได้ 60,000 บาท เราจะมีรายได้ 6,000 บาท ถ้า Gen 3 มีรายได้ 60,000 บาท เราจะมีรายได้ 6,000 บาท ยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีองค์กรดังภาพ และทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีม คนละ 60,000 บาท นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ 10% หรือ 6,000 บาท จากภาพ คุณมี Gen 1 2 คน คุณจะมีรายได้ 12,000 บาท คุณมี Gen 2 4 คน คุณจะมีรายได้ 24,000 บาท คุณมี Gen 3 8 คน คุณจะมีรายได้ 48,000 บาท รวมโบนัสเท่ากับ 84,000 บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอเวอร์ไนทั่วโลกให้อีก 6% ด้วย ทางบริษัทเอเวอร์ไนยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ โดยทีมงานมืออาชีพ เพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มั่นคง ครอบครัว และการท่องเที่ยวกับเอเวอร์ไนเพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา เอเวอร์ไน World of Success.